ท่านสาธุชนวุตถบริษัททั้งหลายวันที่วันทึกวันนี้เป็นวันที่11บมกราคม2532ก็ขอทบทวนเรื่องราวของวันที่9ก้มกราคมพศสอง2ออนที่สองเพราะว่าเมื่อวันที่9เป็นลาประมาณ9ก้นาฬกาสามนาที เวลานั้นก็รู้สึกว่าร่างกายไม่ดีตามปกติแต่ความจริงเรื่องป่วยในบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่อยากจะเล่าสู่กันฟังแต่ก็จําเป็นต้องพูดเพราะว่ามีบรรดาญาติโยมพวกลูกหลานทั้งหลายมาเยี่ยมกันทุกวันการมาเยี่ยมคนมาเยี่ยมที่ประจําจริงๆก็คือชาวนครสวรรค์ ชาวนวกษะวรรกับชาวกรุงเทพที่ไม่ขาดแต่ละวัน <c oughs> มากันสายหลายหลายคนนอกจากนั้นก็มีภาคอสานมีจังหวัดนครราชสีมาสระบุรีขอนแก่นขบวนราชธานีเสด็สคนนครภาคใต้ก็มีจังหวัดตรังตรังนี่มาเป็นประจำทุกวันหลายวันแล้วนะครนะครศรีธรรมราชแล้วก็นครราธิวาา ในจังหวัดอื่นๆเช่นลบบุรีเป็นต้นโครงวามรมามากันวันมากๆทุกคนมาเยี่ยมอาการไข้ได้ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาที่มาเยี่ยมจริงๆอาจจะไม่พบไข้เพราะทั้งนี้การไข้จริงๆที่จามารกที่สุดก็ต้งแต่หลังสามโมงเย็ยนเป็นต้นไปถึงสี่ทุ่ม ในช่วงนี้มันทรมานมากเวลาที่รับแขกบรรดาท่านพุทธบริษัทก็มีคาการมึงงงแต่ว่าสายขันติเป็นเครื่องช่วยเพราะว่าการแสดงออกทั้งการในการป่วยไข้ไม่สมายตัวหน้าผู้มาจะไม่เคยดีนะจะทําให้กําลังใจของบรรดาลูกหลานนบรรดาท่านพุทธบริษัทเสียกำลังใจมากแต่ก็ต้องขอขอบคุณทุกคน และทุกท่านทุกจังหวัดที่มาสลับกันไปสลับกันมาที่โูดนี้จะไม่ครอยคว้บริบูรณ์สายหนึ่งก็พิจิตเพิจุบูนมาประจำนี้กันจะรวมความว่าเกือบจะทุกจังหวัดที่สลับกันไปสลับกันมาวันอาการเมื่อาการร่างกายเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> ก็ต้องตกอยู่ในความไม่ประมาทของชีวิต ต้องคิดว่าความตายอาจจะเข้ามาถึงวันนี้ก็ได้เสมอนี่เป็นกฎธรรมดาเมื่อคิดอย่างนี้แล้วก็มีการเตรียมตัวตายทุกวันการเตรียมตัวตายก็คือติดกอบพระที่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นต้นเกาะเทวดาหรือผมเกาะสิ่งที่เป็นสุขในวันที่9มกราคม2532 กำลังเกาะเหตุนี้อยู่เหมือนกันแต่สิ่งมหัศจรรย์ก,ก็เกิดขึ้นนั่นคือมิจิรูปร่างของคนเป็นคนเนื้อเต็มจะถือว่าอ้วนตุไม่ใเ่ตุหรือไม่ช่ท้องพลอยเป็นคนอ้วนอันดับแรก่านั่ง,างอาตมานอนในแกงขวาท่านนั่งอยู่ข้างหลังเห็นมือทั้งสองบนมท่อนแขนทั้งตั้งท่อนแขททนทั้งสองอสอ,อกขไป เห็นมือพนมกันเห็นมรนดาท่านพุทธบริษัทไม่ใช่ทิพย,ยานไม่ใช่ฌานสมาบัติเพราะเสมอว่าเวลานั้นสมาทานภาวานาเล็กน้อยคือพอจิตเป็นสงฆเป็นการเห็นจากท่าน,สนแสดงให้เห็นการเห็นท่านก็เหมือนเห็นคนธรรมดามีส <c oughs> ภาพปกติไม่ใช่เงา เห็นแขนสองแขนมือสองข้างบรนมพร้อมกันก็สงสัยพลิกไกายมานอนหงายก็เจอหน้าท่านพอดีก็ถามท่านพรทนว่าท่านเป็นใครท่านบอกว่าผมคืออดีตพยาการชนะพลินแต่ว่าเวลานี้เป็นพรมก็ลืมถามไม่ว่าท่านเป็นพรหมชั้นไหน ความจริงเมื่อเป็นพรมได้ไปเาตังกันเพราะว่าดินแดนอย่างนั้นเป็นดินแดนของความสุขจิงเรียนถามนีว่าท่านเจ้าคุณคําว่าท่านเจ้าคุณเขานิยมเรียกพระยาต่างๆว่าท่านเจ้าคุณถามว่าท่านเจ้าคุณเป็นพระยาตั้งแต่สมัยไหนท่าบอกว่าผมเป็นพระยาตั้งแต่พระเจ้าสมัยพระเจ้าสามพยา ในรายงานต่อไปว่าผมเป็นลูกชายของพญาการชนะบรีก็จะถามท่านว่าพญาการชนะบรีเป็นพญาสมัยไหนท่านบอกว่าพญาการชนะบรีเป็นนักครบหลายนักนักครบนักรักนักแสวงหาโชคลาภเรื่องความบริยการชนะบรีเนี่เป็นนายทหารสมัยพระเจ้าอินทราชา ทอดพระเจ้าสามพยารับบริการในตอนนั้นมาในที่สุดบรรดาศักดิ์ขั้นสุดท้ายหลังจากเป็นพยาอื่นในนามอนัทลบนักลบมาแล้วก็เป็นพยาการชนะอรยปกครองเมืองการชนะบุรีการที่ท่านจะเพื่อท่านไปท่านพยาการแยบบุรีปกครองการชนะบุรีนี้หนึ่งการแยบบุรีเป็นชายแดน แอบริการีนสองทางราชการสมัยนั้นถือว่าเมืองการแยบ,บรีเป็นแหล่งสำคัญในการหาโชคลาภทรัพย์สินเมื่อมาเป็นพยาเมืองเจ้าพระเจ้าเมืองกานแยบ,บรีแล้วไม่ช้าก็ได้เป็นพญากาญนโุบบรีท่านพยาการแยบ,บรีนี่ท่านแสวงหาชาวโชคลาภคือหาทองท่านจะคุณการแยบ,บรีเล่าให้ฟัง ว่าคุณพ่อนะ่ะชอบหาทองหาทรัพย์สินส่งนายเอกการเพราะเวลานั้นประเทศชาติแจะเก็บภาษีอากรกับคนชาวบ้านเนี่ยมันไม่ไหวคนก็น้อยการรบก็ติดพันกันอยู่เสมอชาวบ้านนี่ก็ออกทําการบรบเป็นอาหารแจกเก็บภาษีอากรก็ไม่ได้ทางนายเอกการก็ใช้ทรัพย์สินมากก็จําต้องหาทรัพย์สินใต้ดินกันกาลืมบอกไปบรรดาท่านพุทธบริษัท เพื่อเรื่องนี้เป็นให้เรื่องว่าทรัพใต้ดินเมืองกาญจนบรุรีลืมบอกเรื่องไปจะลืมนะว,ว่าทรัพใต้ดินเมืองกาญจนบรุรีก็เลยถามทายาคกณกาญจนบุรินว่าการหาทรัพย์สินเวลานั้นท่านหาที่ไหนบ้างท่านก็บอกว่าในฐานะเป็นเป็นผมเป็นลูกชายคนที่สองของพญากาญจนบุรี ร่วมทําการหากับข้อทางราชการมอบหมายให้หาทองกับเงินแล่ทองกับแร่งเงินส่งทางราชการถามท่านว่าทางราชการมีกําหนดไหมว่าเดือนต้องส่งเท่าไหร่ไดก็ตอบว่าเมืองกาญจนบรุรีไม่ใช่เมืองเสียสวยทางราชการไม่กําหนดแต่ว่ากําหนดแต่เพียงว่าได้เท่าไหร่ซื้อหมดยังถามนะว่าการแสวงหาทอง การซื้อทองท่าเรการเวลานั้นซื้อราคาเท่าไร่ท่านบอกว่าถ้าเป็นทองบริสุทธิ์จริงๆไม่มีสิ่งเกียรพนให้ราคาบาทละเออทองหนักบาทต่อเก้าบาทเรียกว่าทองเนื้อเก้าถ้ามีสิ่งเกียรพนเล็กน้อยก็เรียกว่าทองเนื้อแปดเือบให้บาทละแปดบาทถ้าสิ่งเกียรพนมากนิดหน่อย ก็ให้บาทละหกบาทเรียกว่าทองเลี้ยงหกถ้าแม่สิ่งเจียปนหมาว่าเขาร่อนไม่ดีพอมีสิ่งเจียปนอยู่บ้านก็ต้องดูกันว่าเจียปนมากน้อยเท่าไหร่เึงถามถึงวิธีหาทองหาทองหาเงินหาแร่ถถต่างๆถามได้บอกว่าการรู้เรื่องการทองเรื่องเงินในในพื้นที่ แต่การรู้เรื่องแรกวิชารู้เรื่องแรกมีไหมท่านบอกมีทุกอย่างแต่ของบางอย่างในสมัยนั้นไม่เหมาะกับคนไทยเพราะว่าคนไทยยังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือยังไม่มีความรู้ถลองตรงแรกประสิ์นั้น่านบอกวิชาความรู้ที่ท่านเรียนร่วมมากับพ่อคือเรียนจากพ่อถามว่าพ่อของท่านเรียนมาจากใคร กต็ตอบว่าพ่อเขาท่านเรียนมาจากอาจารย์คงถามว่าอาจารย์คงอยู่วัดไหนท่านบอกว่าอาจารย์คงเป็นพระหลูกวัดวัดป่าเรล,ลัยเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีที่วัดป่าเรลไัยลได้มีอาจารย์เก่งๆอยู่สามท่านโดยเฉพาะอย่างนี้อาจารย์คงนี่เก่งทั้งด้านนี้มากถามได้ว,วิธีดูพื้นดินทำยังไง การหาทองชีวิตีอะไรบ้างท่านบอกว่าหนึ่งดูดินลักษณะของดินว่าจะมีแร่ประเภทไหนอยู่ไม่ใช่เฉพาะทองคือว่าดินแะอย่างนี้จะมีแร่อย่างนั้นเวลาที่จะดูดินก็ต้องขอดลงไปสักประมาณหนึ่งคืบก่อนพอยถินถึงดึงดินเนื้อแท้ของพื้นที่จริงๆเมื่อถึงดินแข็งไม่สุยก็ ฟันดินขึ้นมาดูให้ไปสนดกันว่าถ้าดินลักษณะอย่างนี้จะมีทองลักษณะอย่างนี้จะมีแร่เง,งินแร่เงนินธรรมชาติแร่ทองธรรมชาติลักษณะอย่างนี้จะมีแร่ต่างๆสําหรับปีมายก็เป็นการคายะเนตามหลักวิชาการจะไม่ค่ยผิดถ้าถามความลึก ของเงินและทองและแร่ต่างๆท่านก็บอกว่าอันนี้ไม่ใช่ของยากถ้ารู้ปริมาณรู้ก,กําลังดิง่งที่จะทราบว่าความลึกของแร่เงินและแร่ทองและธาตุต่างๆแร่ต่างๆจะอยู่ขนาดไหนนี่เป็นวิชาการของโบราณซึ่งยังไม่เรียนจากฝรัง่งต่อมาก็อีกวิธีหนึ่งอาจารย์คงก็สอนเปนการใช้วิธีหลับตาดู เรื่องนี้เรื่องใหญ่คือฉันวิธีหลับตาดูแทนที่ลืมตาดูหลับตาดูนี่ก็แปลกถ้าหลับตาดูใช้กําลังใจถามอย่างนี้จะเห็นแร่ทองแร่เงินแร่ต่างๆภายใต้พื้นดินใต้พื้นดินใต้ภูเขาทั้งหมดจะรู้กัาหมดว่ามีสีสันวัฏณนะเป็นยังไงมีตื้นลึกแะบางเป็นยังไงจะใช้อะไรดีบ้างรู้หมด แต่ว่าวิธีที่หนึ่งกับวิธีที่สองนี่ก็ใช้กันตามปกติแต่ยังไม่แน่ใจเขาไม่คอยไม่ทันยัมนักใช้แล้วก็ต้องใช้วิธีที่สามถามว่าวิธีที่สามคือวิธีแบบไหนท่านตอบว่าต้องถามผีพรายประจําท้องถิน่นคือผีพรายประจําท้องถิ่นนี่สติดต่อได้จะบอกตรงไปตรงมาทั้งหมด ดังนั้นในเรื่องโบราณต่างๆจะว่ามีการพบผีพรายคุยผีพรายจึงถามนั้นว่าเวลานี้คำว่าผีพรายจะหมดไปแล้วไม่มีใครนิยมเรียกกันอยากจะถามว่าในสมัยปัจจุบันคำว่าผีพรายหมายถึงอะไรท่านก็ตอบคำว่าผีพรายประจำผินผินนั่นก็คือภุมิเทวดาเรียกว่ากันไปก็คือพระภูมมเจ้าที่นั่นเอง พระภูมิเจ้าที่ยอมรักษาเขตจำกัดอย่างที่นี้ถึงที่โน,น้นจากที่นั้นถึงที่โน,น้นก็รวมความว่าภายในเขตของท่านจะมีทรัพย์สินอะไรบ้างอยู่ที่ไหนมีปริมาณเท่าไรขุดลึกเท่าไรไปถึงดินชั้นไหนทนี่มีสีสันวัฒนาไปยังไงที่พบทองได้เงินผีปลายประจําถิ่นหรือภูมิเทวดาก็บอกชัด เวลาท่านบอกจริงๆก็มีสภาพเห็นแําหน้าเทวานุภาพเห็นชัดเหมือนแผ่นดินไม่มีบางพิธีการที่สามนี่เป็นวิธีการที่นิยมกันมากแล้วก็ต้องถามต่อไปว่าถ้าจะขดจาอนุญาตไหมบางจุดท่านก็อนุนญาตบางจุดก็อนุญาตเพราะว่ายังไม่ถึงวาระต้องถึงการเวลาสมกคน แต่ทั้งนี้ก็จงยอมรับนับถือเทวดาก็ได้ทดลองมันแล้วว่าจุดใดที่มองเห็นชัดตามหลักวิธีการสามรายการเห็นหมดแต่จะว่าปรากฏว่าขุดแล้วไม่ได้ขดลึกเท่าไรก็ไม่ได้อร่ำนาจเทวานุภาพแต่กล่าวว่าภ้าที่ใดที่ท,าท่าอนอนุญาตให้ขดได้ง่ายๆ แล้วก็ขุดไม่ลึกการหาแร่ทองแร่เงินสมัยนั้นหาแค่แค่ผิวดินแต่ยิ่งขุดลึกลงไปเท่าไรก็าตามทีก็ได้มากขึ้นปริมาณทองก็สูงปริมาณเงินก็สูงถะาถามด้ว่าแร่ทองกับแร่เงินนั่อยู่รวมกันไหมถ้าบอกไม่ได้รวมกันมันต้องคนละแห่งที่ของใครก็ที่ของใครพระคุมเทวดาจะชี้ที่ให้ ก็เยคิดว่าใน<ต>เวลานี้การหาทองให้งเงินก็เป็นของดีอยากจะถามท่านว่าการวิธีติดต่อกับภูมิเทวดาหรือปลายผีปลายประจําท้องถิ่นประจําพื้นที่ต้องมีเครื่องสังเวยไหมท่านบอกว่าเป็นของธรรมดาต้องมีเครื่องสังเวยถามว่าเครื่องสังเวยที่ท่านใช้เป็นอะไรท่านก็ยิ้มท่านบอกหลักวิชานี้ไม่มีใครเขาบอกกัน ก็เลยถามว่าเวลานี้ท่านเป็นลมท่านก็น่าจะบอกได้ถ้าบอกว่ายิ่งเป็นกรรดาที่เป็นพรมยิ่งหนักต้องรักษาระเบียบขึ้นที่ว่าระเบียบปฏิบัตินิพรมกัทวาด,ดาต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดไม่ใช่อยากจะบอกกับใครก็บอกได้เสมอถ้าถามท่านว่าการเวลาสมควร เวลานี้ประเทศชาติต้องการทรัพย์สินมากถ้าต้องการทองแร่ทองแร่เงินแร่อย่างอื่นจะพอหาได้ไม่ได้เขตการชนะบุรีท่านก็นยิ้มแล้วก็ตอบว่าในเขตขการชนะบุรีนี่าว่ากันจริงๆนะเนื้อที่เก้าสิบเปอร์เซ็นของจังหวัดเป็นทองและเงินและแร่ต่างๆที่มีค่าสูงมาก ท่้นจะพูดต่อมานิดหนึ่งเขาบอกในฐานะที่ผมก็เคยเป็นทาหารเคยรักษาเชืประเทศชาติมาแล้วเอาชีวิตเลือดเนื้อเขาแลกกับความประโยชน์ของชาติก็อยากจะเตือนพี่น้องชาวไทยทั้งหมดว่าจงหวาดการจะบรีในอย่าให้ตกไปอยู่ในมือของใครเพราะจะเป็นแหล่งทรัพย์สินต่งางๆอย่างมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งแห่งเดียวในเมืองไทยคือกาญจนบ,บรุรีถ้าการเวลาถึงคำว่าการเวลาถึงหมายถึงว่าบุคคลผู้มีปฏิปทาอันสมควรที่เพิ่งได้ทรัพยสินนั้นไหลแล้วนั่นขึ้นมาไปลว่าทรัพย์สินนั้นไหลนั่นเป็นการบรรีท่านนำขึ้นมาจริงๆเฉพาะในเขตจังหวัดเดียว <c oughs> ประเทศไทยจะเป็นมหาเศรษฐีของโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีขาวลูกหนึ่งท่านไม่บอกชื่อนาะทีไม่บอกสถานที่ก,ก็เมืองการก็แล้วกันมีเขาลูกหนึ่งสูงแต่ง่ายกว่าเขาอื่นทั้งหมดโดดเดียวขึ้นไปและก็มีเทือกเขาทั้งซ้ายและขวา กาหน้าใบทางที่เธอออกเทือกจากเขาลูกนันมาเป็นเทือกเขาข้างซ้ายยาวเหยียดที่จะเป็นคันกั้นน้ําเขาลูกนี้มีแร่ธาตุพิเศษพิเศษจริงๆทางด้านเทือทเาซ้ายมือนะคือเลือไหลขึ้นไปทางเหนือไม่ใช่แร่เงินไม่ใช่แร่ทองแต่เป็นแร่หลายอย่าง ในพื้นที่นั้นเจ้าแรกประเภทนี้สามารถจะเอามาประสมกันเป็นเงินคงคลังของชาติได้เป็นอย่างดี <c oughs> และก็มีปริมาณมหาศาลถ้าขุดเจาะจริงๆถ้าได้แร่นี้ขึ้นมาาเจริงแร่หลายอย่างใช้ประโยชน์เยอะไม่ขอทิมายต่อไปนักวิทยาศาสตร์คนไทยจะเก่งกล่าขึ้น สามารถมาทไํไในหลายๆอย่างที่เราไม่คาดคิดจะถึงแม้แต่การใช้รังสีต่างๆก็สามารถทาได้เยอะแต่เรื่องเหล่านั้นคนถามไม่ได้นสนใจสักทีสนใจอย่างเดียวว่าสามารถจะนําเป็นเงินคงคลังแท่งเงินแท่งคงคลังได้เป็นอย่างดีถามได้อว่าเงินแท่งคงคลังนี้มันหมายถึงอะไร ท่านก็จิ้มทั้งบกทองคำเอาขึ้นมาผสมกันแร่ในนั้นมีครบพุนบริโบ์ให้ผสมตามสูตรต่อไปนักวิทยาศาสตร์จะทําได้แต่ว่าเวลานี้เห็นว่ายังทำไม่ค่อยได้การเวลายังไม่สมควร นักวิทยาศาสตร์ทําได้แล้วก็ไม่ไม่ถ้ำนั่นแหละถ้ำที่แรกมีอยู่แล้วก็ไหลขึ้นไปมันจะมีจุดหนึ่งเป็นทานน้ํำทานน้ำใสคือน้ํากระแสน้านี่ยังไม่ปรากฏมันในสายตาภายนอกจะไหลเขภายในเขาจะเป็นคล้ายน้ําซับซึมซึมออกมาแต่ซึมแรงตักเท่าไรจะไม่หมดขออย่างเดียวจะทําลายต้นน้ำลำทาน ต้นน้ำนำทานอยู่ทัางสายขั่วมาแต่ไม่ถึงขมา้าเป็นจุดนั้นจงอย่าทำลายเมื่อได้แร้ทั้งสามอย่างขึ้นมาประสงค์กันแล้วท่านใช้คำว่าประสงค์กันแล้วแล้วก็ใช้น้ำอันนี้ช่วยเทียงเท่านี้เท้สามอย่างนั้นก็จะกลายเป็นขอทองคำร้อยเปอร์เซ็น เมือ่อจะอ่อนไม่ติดกระทองคําทั้งหลายทั้งหมดถามถ้าบอกว่าบอกจุดได้ไหมถาม้าบอกว่าผมบอกเท่านี้มันก็ผิดระเบียบเขาแล้วครับจริงๆถด้ใคาไม่บอกปริมาณแร่ทั้งหมดสถานนึกว่าแร่ทั้งหลายทั้งหมดนี้ถ้าจะนํามาใช้กันจริงๆสักกี่สิบปีจะหมดท่านบอกว่าท่านนําขึ้นมาใช้จริงๆพันปี ยังไม่ได้หนึ่งในสี่ขปริมาณแรกทั้งหมดแรกทั้งหมดนี้นอกจะจะมีเป็นธรรมชาติแล้วมันจะเกิดเรื่อยๆอการเกิดก็มันก็ปรากฏเวลานี้มีหลายชั้นนอกจะอยู่ในเขามันยาวลงไปใ,ใต้ดินเยอะแยะมากก็าถามในบาดมันไหลมันนอกเขาไหมก็แต่กต็ตอบว่ามี ตามเชิงเขาถ้าไกลออกมาไม่เกินสามกิโลเมตรปริมาณแร่นี้จะมีความหนาและยังมีจำนวนหนามากถ้าเกินมาถึงที่ท้าเม็รน่าจะบางไปหน่อยก็จใจกระจายจอยู่แต่ว่าต้องมีคนฉลาดมีความรู้ตามปริมาณเขาแร่นี้จริงท่านย้ำว่าจ,จงอย่าลมว่านอกจากจะนำแร่นี้มาเข็มทำเป็นทองคำแล้ว ประโยชน์อย่างอื่นจากแร่อื่นในบริเวณนี้มีมากมายลด้เกินท้านอ็พูดยิ้มๆแต่พูดว่าผมไม่รู้ภาษาฝรัง่ง <c oughs> เวลานี้ทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกเป็นภาษาฝรั่งทั้งหมดผมไม่รู้ไม่เคยเรียนก็เลยไม่กล้าจะบอกว่ามันทําอะไรได้บ้างแต่ขอพูดอย่างเข้าวๆ้าปริมาณส่วนหนึ่งของแร่จะทําเหล็กเหนียวและเหล็กแข็งได้ดี อีกส่วนหนึ่งเขงแรกจะใช้ดังสีในอย่างพิเศษอีกสิ่งส่วนหนึ่งเขาแรกจะทําอะไรก็ได้มาผมปัญนาไม่ไหวเป็นเรื่องของนักววทยาศาสตร์แต่ว่าผมเองในฐานะ,ะมีนามวิยาการชนะพอดีเป็นผู้ค้นคว้าแหล่งการมาของทองคําจึงสนใจจะขอทองคอํายินดียนถามน,นะว่าสมัยของท่าน เคยนำแร่นี้ขึ้นมาใช้ไหมถ้าบอกว่าในการบางส่วนนำมาครับเคยนำขึ้นมาแต่ไม่ได้นำจากเขาถามผีพรายประจำถิ่นคือปุหมเทวดาเรื่อการเจาะเขาเราก็เสียดายเขาปริมาณการใช้ก็ไม่มากถามถ้าว่าพื้นที่ราบเชิงเขาหรือพืน้นดินเรียบจะมีไหมปุหิเทวดาท่านก็บอกว่ามี ที่ก็ถามท่านมาที่ตรงไหนพระเทวดาท่านถามว่าต้องการปริมาณมากปริมาณน้อยก็ถามก็เลยบอกท่านว่าต้องการรู้ทั้งหมดทั้งปริมาณมากทั้งปริมาณน้อยแต่ว่ายังต้องการมาพที่สูดเป็นการทดลองท่านก็ชี้จุดให้ถ้าไม้ไปปักให้ดูเป็นสัญลักษณ์ของไม้ถ้าไม้อย่างนี้ปริมาณมากไม้อย่างนี้ปริมาณน้อย ทั้งนี้ต้องใช้วิธีการบวงสวง <c oughs> การบวงสวงถามไล้วว่าจะขอวิธีกรรมได้ไหมถ้าบอกพิธีกรรมมันเป็นของไม่ยากแต่ว่าสมาธิที่ทำใจใส่ที <c oughs> ก็ถามไั้ว่าสมาธิทำใจใส่สามารถเห็นผีเทวดาได้ทะเรีนจากใครถ่าบอกเรียนจากใจคงถ้ามีวิชาจะพอให้ วิชาเฉพาะของท่านจริงๆก็คือสมาธิธรรมดาแต่ว่ามีบทคาถาภาวนาไปบทคาถาเชิญเจวดาแล้กเ,เชิญพูดผีพรายประจำาทิศถามว่าการบวงสงและเชิญมายากไหมท่านบอกว่าจิตใจของบรรดาพวกกับผมก็ดีผมก็ดีดคนพ่อก็ดีคนทุกคนก็ดีสมัยก่อนมีความเคารพในพระพุทธศาสนามาก ยอมรับนับถือเทวดาะพรผมมากแต่ความที่การเชิญจะ่เป็นของไม่ยากเริ่มพิธีบวงสวงปั๊บก็จะเห็นภูมิเทวดาท่านมายืนเรียงรายทั้หมดท่านจะประกาศชื่อท่านจะประกาศเขตที่ท่านรักษาจะประกาศทรัพย์สินเท่าที่มีทั้งหมดเวลาที่สำประการ ภาพทั้งหมดจะปรากฏกันในสายตาของเราคือสายใจไม่ใช่สายตาเพราะหลับตาจะปรากฏชัดถามเรื่อการอนุญาตหรือไม่อนุญาตท่านจะบอกชัดเลยกนเลยความเมตตาให้เราบรรดาท่านพุทธบริษัททันหลายโดทนนาคุยกันมาก็เป็นไปเวลาการหรือไม่ถึงหนึ่งหนึ่งนาทีละเวนในการนี้รายการนี้เป็นรายการของธรรมะก่อนจะจบ ก่อนจะหมดเวลาก็ขอนำธรรมะมาก,มาก,ก่อนว่าบยาการชนะบรีก็ดีพิบยาการชนะพอดิ่งก็ดีท่านตายไปหมดแล้วคนนั้นหลายเหล่านั้นที่ขุดทองขายทองก็ตายไปหมดแล้วขา้าพดัญายาจมพุทธบร,ริษัท์ทั้งสตวว่าจับเพีัสตามริสันติมอนันตังอิจิวิตังสัตว์ทั้ทาาง,งตตหลายที่เกิดมาในโลกไม่มีใครอยู่สมเด็จพระองค์ครูบอกว่าตายหมด ไม่เมื่อเราจะทราบว่าตายจงพยายามรักษาความดีโดยเฉพาะอย่างยิงย่งรู้จักการให้ทานรู้จักการรักษาศีลรู้จักการเจริญภาวนาจะเป็นที่พึ่งใหญ่ของเราอริมบรรดาญาโยกตัวสัตว์ทุกท่านเวลาหมดพอดีก็าลายกรธขอความสุขสวัสดิ์พิพนะัฒนามงคลสมบูรณ์ปุน่นปนจงมีแด่บรรดาแตนพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี